สวัสดีจ้าวันนี้นะเจก็จะพาทุกคนนะคะมาขุดล่าสมบัติกันนะจะเป็นชุดคิมบับนะก็จะมีเป็นตัวชุดแล้วก็เป็นรองเท้านั่นเองนะเออมีแค่สองชิ้นเจคิดว่ารอบนี้คิดว่าน่าจะขุดง่ายนะมีแค่สองชิ้นเอง นะโอเคเราก็ไปขุดกันเลยดีกว่าจ้า โอเคนะจ๊ะเราก็เข้ามากันในแมปขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเออก็ยังว่างๆอยู่นะคะคนก็ยังไม่มานะอ่ะและในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เพิ่มอัตรา drop กล่องนะคะก็เป็นสัปดาห์แรกเท่านั้นนะคะกล่องก็จะปรากฏเยอะขึ้นอีกสองสัปดาห์ก็จะขุดแบบปกตินะอืม อ่ะวันนี้เจ๊บอกเลยว่า ไม่มีความเกลือจ้ะ สองชิ้นเอง อ่ะมาแล้วหนึ่งชิ้น อ่ะเรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะคะในกล่องนี้ ค่อนข้างหาอยู่นานสักพักหนึ่งแหละแต่ก็ไม่ได้นานมากก็จะได้กล่องแรกมานะคะ อ่ะกล่องนี้มีเพชร นะจ๊ะแกได้อะไรไหนดูซิ อ่ะได้ชุดเท่ากับว่าเราจะเหลือแค่ รองเท้าอีกหนึ่งชิ้นนะแกเออ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะก็ไม่เกลือหนอรอบนี้ก็มาดูอีกกล่องหนึ่งนะจ๊ะ เออมาปะเปิดเปิดเปิด อ่ะกล่องนี้ไม่มีเพชรอ่ะ อ่ะโอเคได้รองเท้าเห็นไหมมันง่ายแกรอบนี้มันมีแค่สองชิ้น และไม่เกลือนะคะเท่ากับว่า รอบนี้เจ มีบุญนะคะอืม โอเคเดี๋ยวจะออกไปใส่ให้ดูนะคะว่าชุดเนี่ยจะมีความน่ารักหรือว่ามีความกวนๆแค่ไหนนะคะเออไปไปดูกันดีกว่าจ้ะ อ่ะโอเคนะคะออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะมันมืดนิดนึงนะเพราะว่าออกมาก็แบบ มันมืดแล้วเนาะอืม โอเค มาใส่ดูก็จะมีแค่สองชิ้นนะ มีรองเท้ากับชุดนะ ก็เป็นตัวคิมบับนะคะ แบบแท่งยาวๆเลยแหละแก ที่เราเห็นกันที่เราเคยกินกันเนาะก็ ก็โอเคนะคะ ก็น่ารักดีนะ ใครที่ชอบก็ แบบอยากจะฟาร์มเอาใส่บ้านก็ได้ก็น่ารักดีนะคะอ่ะวันนี้เจ๊ก็มาให้ดูเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปเจ๊นะคะ ไปแล้วค่ะ บาย